คำว่า outlier นะครับ มันเป็นคำศัพท์ของสถิติคณิตศาสตร์ แปลว่าค่าที่ผิดปกติ และแตกต่างจากตัวอื่นมากๆ ถ้าจะแปลกันอีกด้านหนึ่งก็หมายความว่าคนที่โดดเด่นกว่าเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจ ด้านกีฬา หรือด้านการศึกษา พอเวลาเราเห็นใครประสบผลความสำเร็จอย่างสูง ส่วนมากแล้วก็จะคิดว่าเป็นการกระทำของพวกเขาคนเดียว แต่จริงๆแล้วมันยังมีอะไรเบื้องหลังอีกที่เรายังมองไม่เห็น ส่วนใหญ่แล้วจะมี ห้า ปัจจัยที่ผสมผสานกันนะครับ ข้อได้เปรียบที่ซ่อนเร้นไว้ ได้โอกาสอย่างน่ามหัศจรรย์ พรสวรรค์ที่เพียงพอ ความพยายามและความตั้งใจอย่างสูง วัฒนธรรมที่สืบทอดมา เดี๋ยวพอเวลายกตัวอย่างก็จะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ที่ประเทศเช็กรีพับลิกเขาค่อนข้างจะ crazy เกี่ยวกับไอซ์ฮอกกี้นะครับ ถ้าไปดูรายชื่อทีมชาติเยาวชนของเขา อายุ สิบแปดถึงสิบเก้า จะค้นพบว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เล่น เกิดระหว่างเดือนมกราถึงมีนา เหตุผลมันง่ายจนไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ก็คือตอนที่เด็กพวกนี้เพิ่งเข้ามาเล่นฮอกกี้ใหม่ๆ ก็ต้องโดนแบ่งเข้ากลุ่มอายุจริงไหมครับ วัน cut off อายุของเขาก็คือวันที่หนึ่งมกรา ฉะนั้นใครที่เกิดต้นต้นปีก็จะได้เปรียบ ลองคิดดูนะครับ ถ้ามีเด็กคนหนึ่งอายุเก้าขวบ และเกิดวันที่สองมกรา ฉะนั้นวันที่หนึ่งมกราเขายังสามารถเล่นในทัวร์นาเมนต์ของเด็กอายุเก้าขวบได้ แต่ร่างกายของเขาก็จะเหมือนเด็กอายุสิบขวบ เพราะว่าหนึ่งวันหลังจากวัน cut off ก็เป็นวันเกิดเขาพอดี และสมัยเด็กที่กำลังเจริญเติบโตนะครับ หนึ่งปีเนี่ยมีความแตกต่างในร่างกายเยอะมาก ฉะนั้นเด็กสิบขวบที่ได้เล่นกับเด็กเก้าขวบเนี่ยนะครับ จะดูเหมือนว่าเขาเล่นเก่งกว่า เพราะว่าเขาตัวใหญ่กว่าแล้วก็เร็วกว่า พวกโค้ชก็เห็นว่าเขาเล่นเก่ง ก็เลยให้เทรนนิ่งเพิ่มขึ้น ใส่ใจในตัวผู้เล่นพวกนี้มากขึ้น แล้วก็ได้ไต่เต้าเร็วขึ้น ข้อได้เปรียบเล็กๆพวกนี้ พอเวลาบวกกันหลายๆปี ทำให้พวกเขาเก่งกว่าคนอื่นได้อย่างชัดเจน ปรากฏการณ์อย่างนี้จะเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ คนที่ได้โอกาสเนี่ย ก็จะยิ่งได้โอกาสมากขึ้น แล้วก็จะทวีคูณจนเขาโดดเด่นกว่าคนอื่น ลองมาดูประวัติบิลเกตส์กันบ้างนะครับ เขามาจากครอบครัวที่ค่อนข้างจะมีฐานะ พ่อเขาเป็นทนาย แม่เขาทำงานในธนาคาร เขาได้ไปเรียนโรงเรียนที่บังเอิญมีคอมพิวเตอร์ ในสมัยนั้นนะครับ มหาวิทยาลัยยังไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้เลยครับ และในโรงเรียนนี้มีกลุ่มผู้ปกครองที่สะสมเงินประจำปี เพื่อที่จะมาสนับสนุนกิจกรรมของเด็กนักเรียน และเงินจำนวนหนึ่งก็มาลงที่คอมพิวเตอร์ บิลเกตส์ก็สามารถฝึกซ้อมการ programming ได้ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี ยังไม่พอนะครับ มหาวิทยาลัยวอชิงตันไม่ไกลจากบ้านเขา มีกลุ่มโปรแกรมเมอร์เข้ามาตั้งบริษัท ซึ่งบังเอิญลูกของคนคนหนึ่งเรียนโรงเรียนเดียวกับบิลเกตส์ ก็เลยชักชวนบิลเกตส์ให้มาทดลองซอฟต์แวร์ แล้วเขาก็ยังได้ไปเกี่ยวข้องกับหลายกลุ่มในมหาวิทยาลัย ซึ่งให้โอกาสเขาใช้คอมพิวเตอร์อย่างอิสระ ในระยะเวลา ห้าถึงหก ปีนะครับ ตั้งแต่เขาอายุ สิบสาม เขาได้มีโอกาสฝึก programming มากกว่า หนึ่งหมื่น ชั่วโมง กฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงนะครับ เป็นจำนวนเวลาที่นักวิจัยสามารถเห็นความแตกต่างระหว่างคนที่เก่งที่สุดกับคนที่รองระดับลงมา ในด้านอะไรก็ตาม หนึ่งหมื่น ชั่วโมงนี้ก็เท่ากับฝึกซ้อม สาม ชั่วโมงต่อวัน ทุกๆวันเป็นเวลา สิบ ปีนะครับ ถ้าลองไปถามนักกีฬาหรือนักดนตรีหรือใครก็ตามที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในโลกเนี่ยนะครับ ก็จะค้นพบว่าเขาฝึกอย่างน้อยประมาณนี้ตลอด พอยก็คือเมื่อได้โอกาสแล้วก็ต้องลงทุนในความพยายามและการฝึกซ้อมด้วย ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เป็นปีที่คนหลายๆคนยอมรับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของยุค Personal Computer ในตอนนั้น บิล เกตส์ได้เปรียบอย่างมากเพราะมีประสบการณ์ด้านโปรแกรมมิ่งมากกว่าคนอื่น และในปีนั้นเองเขาก็ได้ก่อตั้ง Microsoft เขาเกิดปี หนึ่งเก้าห้าห้า ยังมีผู้บุกเบิกทางด้านเทคโนโลยีที่เกิดปีเดียวกันอีก อย่างเช่น Steve Jobs Eric Schmidt ซี อี โอ ของ Google แล้วก็ผู้ก่อตั้งทั้ง สี่ คนของบริษัท Sun Microsystems ข้อนี้ทำให้เห็นว่ายุคสมัยที่เกิดก็เป็นข้อได้เปรียบที่มองไม่เห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าบิลเกตเขาเกิด สามสี่ ปีก่อนหรือหลัง เขาอาจจะพลาดในการฉวยโอกาสยุคทองของ Personal Computer ไปเลย การเลี้ยงดูและฐานะพ่อแม่ก็มีส่วนสำคัญมากนะครับ พ่อแม่ที่มีฐานะดี ส่วนมากจะสอนให้ลูกกล้าแสดงออก อย่างเช่นถ้าไม่เข้าใจหรือว่าต้องการอะไร ก็จะกล้าบอกผู้ใหญ่มากกว่า ซึ่งนี่ก็จะช่วยในการพัฒนาการเข้าสังคมในอนาคตด้วย อีกอย่างหนึ่งนะครับ พ่อแม่ที่มีฐานะก็จะมีทรัพยากรในการพัฒนาลูกมากกว่า อย่างเช่นพอเวลาปิดเทอมเนี่ย เด็กที่มีฐานะส่วนมากก็จะมีเรียนพิเศษ เรียนดนตรี หรือว่าพัฒนาทักษะในด้านอื่น ก็คือมีการพัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่พ่อแม่ที่ไม่ค่อยมีฐานะมาก ไม่สามารถให้สิ่งเหล่านี้กับลูกตัวเองได้ ลูกเขาก็เลยพัฒนาช้ากว่าเด็กที่มีฐานะ เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมเด็กเอเชีย โดยเฉพาะเด็กจีน เกาหลี ญี่ปุ่น เรียนคณิตศาสตร์เก่งกว่าชาติอื่น หนึ่งในเหตุผลก็คือ การเรียนคณิตศาสตร์นะครับ จะต้องมีความพยายามท่องจำ ทำฝึกหัดบ่อยๆ ง่ายๆก็คือจะต้องขยัน แล้วทำไมคนจีนถึงขยันจังเลยอะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าการเกษตรในแถบเอเชียเนี่ย ส่วนมากจะมาจากการปลูกข้าว เขาลองประเมินดูนะครับ ร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ย ชาวนาที่จีนทำงาน แปด ชั่วโมงทุกวันตลอดทั้งปี เพราะว่าระบบสมัยก่อนเขาเช่าที่มาจากคนอื่น และถ้าเขายิ่งทำเยอะ เขาก็จะได้เยอะ และการปลูกข้าวนะครับ ถ้ายิ่งปลูกบ่อยๆ ดินมันก็จะยิ่งสมบูรณ์ขึ้น ในทางกลับกันการเกษตรที่ยุโรป เขาไม่ได้ปลูกข้าว ฉะนั้นมันจำเป็นจะต้องใช้แรงคนมาก และจะมีเวลาว่างระหว่างการเก็บเกี่ยวเยอะ และอีกอย่างหนึ่งชาวนาที่ยุโรปก็ไม่ได้เป็นนายของตัวเอง เลยไม่มีแรงจูงใจที่จะต้องทำงานหนักมาก กลับไปพูดถึงเรื่องการศึกษานะครับ เด็กนักเรียนที่อเมริกาเรียนแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันต่อปี ในขณะที่ที่เกาหลี จีน และก็ญี่ปุ่น เรียนอย่างน้อย สองร้อยยี่สิบ วันถึง สองร้อยสี่สิบ วันต่อปี นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่เด็กนักเรียนจากประเทศจีน ญี่ปุ่น เกาหลี ไต้หวัน สิงคโปร์ ได้แรงกิ้งที่สูงมากในการเรียนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของทุกๆปี พอเวลาเราเอาทุกอย่างมารวมกันนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีเบื้องหลังของความสำเร็จเยอะมาก หลายสิ่งหลายอย่างไม่สามารถควบคุมได้ แต่เมื่อได้โอกาสมาแล้วเนี่ย จะต้องพยายามอย่างสูงที่สุด ลองคิดดูนะครับ ถ้าตอนที่สมัยบิลเกตส์อายุ สิบสาม มีเด็กอีก หนึ่งหมื่น คนที่มีโอกาสได้ใช้คอมพิวเตอร์เหมือนกับเขาเนี่ย ตอนนี้จะมีบริษัท Microsoft อีกกี่อันครับ และนั่นก็คือหนังสือ Outliers The Story of Success นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้นะครับ ยังไงแล้วถ้าชอบวิดีโอที่ผมทำก็ช่วยไลค์ แชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ Subscribe ได้ที่นี่เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ